ถ้าวันหนึ่ง เราพบสิ่งมีชีวิตจริงๆคำถามใหญ่คือ มนุษย์จะเปลี่ยนไปอย่างไร ก่อนอื่น มันคือการปฏิวัติความคิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพราะตั้งแต่เกิดมามนุษย์เราเคยเชื่อว่าโลกคือศูนย์กลาง หรืออย่างน้อย เราก็เป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษที่ไม่เหมือนใคร การค้นพบสิ่งมีชีวิตอื่นในจักรวาลจะทำลายภาพนั้นทันที มันจะทำให้เรารู้ว่า เราไม่ได้โดดเดี่ยว และเราอาจไม่ได้พิเศษเท่าที่เคยคิด ในด้านวิทยาศาสตร์นี่คือก้าวกระโดด เราจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งมีชีวิตอื่นใช้เคมีแบบเดียวกับเราหรือไม่ หายใจออกซิเจนไหมหรืออาจใช้ก๊าซที่เราคาดไม่ถึง บางทีสิ่งมีชีวิตนั้นอาจสอนให้เรารู้ว่า การมีชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้หลายแบบ ไม่ใช่แค่แบบที่โลกเคยรู้จัก ในด้านสังคมและวัฒนธรรมผลกระทบจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ศาสนาปรัชญาและความเชื่อของมนุษย์อาจถูกสั่นสะเทือน หลายคนอาจตั้งคำถามว่า ถ้ามีสิ่งมีชีวิตอื่น แล้วมนุษย์อยู่ตรงไหนในแผนที่จักรวาลนี้ บางความเชื่ออาจตีความใหม่บางความเชื่ออาจเข้มแข็งขึ้นแต่แน่นอน โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในด้านการเมืองและความมั่นคงนี่คือทั้งโอกาสและความเสี่ยง หากสิ่งมีชีวิตที่เราพบเป็นเพียงจุลินทรีย์ เราอาจแค่ศึกษามันเพื่อวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเป็นอารยธรรมขั้นสูงคำถามใหญ่คือ พวกเขา มาดี หรือมาร้าย บางประเทศอาจพยายามผูกขาดการสื่อสาร บางประเทศอาจเกิดการแข่งขันทางเทคโนโลยีหรืออาวุธครั้งใหม่ และถ้าอารยธรรมนั้นเหนือกว่ามนุษย์มาก เราอาจไม่ใช่ผู้เลือก แต่กลายเป็นผู้ถูกเลือก แต่ไม่ว่าจะอย่างไร การค้นพบสิ่งมีชีวิตอื่นจะทำให้มนุษย์ต้องหันกลับมามองตัวเอง เลิกทะเลาะกันเรื่องเส้นแบ่งพรมแดน และตระหนักว่า เราทุกคนคือเผ่าพันธุ์เดียวกันบนดาวดวงเล็กๆที่ชื่อว่า โลก ดังนั้นคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ว่า ถ้าเจอสิ่งมีชีวิตจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ แต่คือ เราจะรับมืออย่างไรเมื่อวันที่คำตอบนั้นมาถึง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวจริงๆ แล้วพวกเขา ฉลาดกว่ามนุษย์หลายพันเท่า คำถามคือ เขาจะมองเราอย่างไร บางที เขาอาจมองเราเหมือนที่มนุษย์มองสัตว์ในสวนสัตว์ เราคือสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจแต่ยังดิบเกินกว่าจะเข้าใจความลับของจักรวาล พวกเขาอาจแค่เฝ้าสังเกตเรา เหมือนที่เราดูมดเดินเรียงแถว แต่ไม่จำเป็นต้องสื่อสารกับมันโดยตรง หรืออาจร้ายกว่านั้น ถ้าอารยธรรมนั้นพัฒนาไปไกลถึงขั้นไม่เห็นคุณค่าของเราเลย มนุษย์อาจเป็นเพียงทรัพยากรธรรมชาติสำหรับเขา เหมือนที่เราขุดแร่หรือเลี้ยงสัตว์เพื่อประโยชน์บางอย่าง เราคงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเจรจาเพราะในมุมมองของเขา เราอาจไม่ต่างอะไรกับสิ่งมีชีวิตระดับต่ำ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งครับ ถ้าพวกเขาฉลาดจริงๆ ระดับที่เข้าใจทั้งจักรวาลและความซับซ้อนของชีวิต บางทีพวกเขาอาจไม่ได้มองเราอย่างผู้ล่า แต่เลือกที่จะมองเราด้วยความเมตตาเหมือนผู้ใหญ่ที่คอยชี้ทางให้เด็กเล็กๆ เขาอาจถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีหรือแนวคิดใหม่ๆที่ทำให้มนุษย์ก้าวกระโดดไปอีกระดับ และนั่นอาจเป็นก้าวที่ทำให้เราหลุดพ้นจากสงคราม ความขัดแย้งและการทำลายตัวเอง ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงสมมุติฐาน เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าอารยธรรมที่ฉลาดกว่ามนุษย์จะคิดอย่างไร สิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้คือ เตรียมใจ ว่าเมื่อวันนั้นมาถึง เราจะเลือกยืนอยู่ในจุดไหน จะเป็นเพียงผู้ถูกสังเกต หรือจะพยายามพิสูจน์ว่ามนุษย์ก็มีคุณค่าและคู่ควรที่จะเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลอันกว้างใหญ่ คำถามคือ ถ้าเขามองเราว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นล่างจริงๆ เราจะกล้าที่จะมองตาพวกเขากลับไปไหม ถ้าวันหนึ่ง มนุษย์ไม่ได้พบสิ่งมีชีวิตต่างดาวในฐานะศัตรู แต่ในฐานะมิตรภาพ คำถามคือ จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกและจักรวาลของเรา ลองนึกภาพดูครับ มนุษย์ที่เคยแบ่งแยกด้วยพรมแดนเชื้อชาติและศาสนาอาจถูกบังคับให้หันหน้ามาร่วมมือกัน เพราะเมื่อเราต้องเจรจากับสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลก ทุกคนบนโลกก็จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน นี่อาจเป็นก้าวแรกที่ทำให้สงครามระหว่างประเทศหมดความหมาย และเกิดการร่วมมือในระดับที่เราไม่เคยจินตนาการมาก่อน ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีความร่วมมือนี้อาจเปลี่ยนมนุษยชาติไปตลอดกาล เราจะได้เรียนรู้วิธีการเดินทางข้ามดวงดาวอย่างรวดเร็ว ได้พลังงานรูปแบบใหม่ที่สะอาดและไม่มีวันหมด หรือแม้กระทั่งความรู้ที่จะยืดอายุมนุษย์และรักษาโรคร้ายที่เคยฆ่าชีวิตเรา ในด้านวัฒนธรรมและความคิด การแลกเปลี่ยนกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวว่าจะเปิดมุมมองใหม่ให้กับเรา เราอาจได้เข้าใจว่าการมีชีวิตไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแบบแผนที่โลกเคยรู้จัก มันจะทำให้มนุษย์ต้องทบทวนคุณค่าของตนเอง และเข้าใจความหมายของคำว่า ชีวิต ในมิติที่ลึกกว่าเดิม แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การร่วมมือกับอารยธรรมที่ก้าวหน้า จะทำให้เราได้ก้าวข้ามปัญหาที่เคยดูใหญ่เกินไปสำหรับโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตพลังงานภาวะโลกร้อนความขัดแย้ง หรือแม้แต่ความโดดเดี่ยวในจักรวาล และถ้าวันนั้นมาถึง มนุษย์อาจไม่ได้มองจักรวาลด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่ด้วยความรู้สึกว่า เรามีเพื่อนร่วมทางในการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด คำถามคือ เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ มนุษย์พร้อมหรือยัง ที่จะไม่ใช่เพียงผู้เอา แต่เป็นผู้ให้และผู้ร่วมเดินทางในจักรวาลนี้